สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้เพิ่งมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังเนี่ย กำลังตื่น อุ้ยตื่นสวยแห้งเลยตา ตื่นสวยแห้ง ว่าเรื่องเมื่อคืนจ้ะ เมื่อคืนนี่ พากันกินหมูกะทะ <laughs> พากันกินหมูกะทะพี่น้อง มันบ่ได้เฮ็ดโดนเนาะ มาที่นี่หมักไปเอาเกลือใส่ ไปเอาเกลือใส่เนื้อหมูน่ะนะ ทั้งเนื้อหมูทั้งน้ำซุป ตอนกินท้ายคลิปก็คิดว่าโอ้บ่เป็นหยังดอก เขาก็กินมันก็แซ่บอยู่นะ บัดหลังจากกินไปแล้วตีพี่น้อง บ่ได้เข้าห้องน้ำบ่ได้หยังเด้ แต่ว่ามันเค็ม น้ำซุปก็เค็มอีหยังก็เค็ม ตอนกินมันก็ยังรู้สึกว่าเออกินไปนะกินน้ำไปกินไปกินน้ำไปโอเค หลังจากเช้ากินพี่น้องกินน้ำปีเตอร์นี่กินน้ำโค้กหมดเป็นขวดหนูก็กินน้ำหมดบักหลายหนึ่ง บ่ได้นอนเมิดคืนพี่น้องเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำบ่ได้นอนเมิดคืนทั้งผัวทั้งเมียพากันหัวขวนกันหนูก็จนฮอดตี 2มื้อนี้ตื่น4 โมง 4 โมงเช้าตื่น4 โมงมา ตื่น4 โมงมาก็เลยว่าถามว่าผัวอยากกินข้าวกับหยังก็เลยว่าโอ้ยหมูกะทะหมูกะทะเมื่อคืนนี่หมดแล้วอยากกินอีกแล้วผักเหลือ ก็เลยว่าสิผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่จ้ะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่แล้วก็หุงข้าว เลยโอ้มาเล่าให้ฟังพี่น้องมาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ตลกอีหลี <laughs> ใส่ตะเกียบใส่ตะเกียบก็บ่เป็นเด้พี่น้องตะเกียบ เนี่ยพี่น้องไปเนาะใส่ตะเขียบ ใส่ตะเขียบก็บ่เป็นเด้พี่น้องหนูก็ใส่บ่เป็น แต่ว่าก็อยากใส่ซื้อมาอันหมูกะทะสอนสิสอนผัวใส่ก็ของก็ใส่บ่เป็นคีบลูกชิ้นก็บ่ได้หมูขึ้นหัวขวนกัน แต่ว่าอยู่ทางอันเยอรมันเขามีแบบนี้ให้จ้ะ เป็นไม้ติดเลยเออแบบนี้หนูสิเอาเมื่อนำอยู่เพราะว่า มันง่ายจังซี่ แต่ว่ามันอ้าบ่ได้หลาย มันอ้าคีบลูกชิ้นบ่ได้หลายเมื่อคืนนี่คีบว่ามันสิบ่ได้กินนี่จ้ะ เอากลับบ้านสิเอากลับบ้านนำอยู่อันตะเขียบแบบนี้บ่ค่อยบ่ มันหนีบเนื้อดีเด้เนื้อย่าง สำหรับฝรั่งดีจ้ะ โอ้ย เฮ็ดกับข้าวแฮม โอ้ยมื้อนี้หนาว ปีเตอร์บ่นอน เข้าห้องน้ำหมดคืนก็ยังลุกไปแลนพี่น้องหมู่มาเอิ้นเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาสิไปแลนหมู่มาเอิ้นฝนก็ตกลิ้น ช่วงนี้มันสิเข้าหนาฤดูหนาวเนาะประเทศฝนก็ตกลิ้นหมดเช้าแล้วก็ใส่เสื้อ แบบเสื้อคล้ายๆเสื้อกันฝนน่ะ แล้วก็ไปกับหมู่เซยมื้อนี้กลับมา เกือบชั่วโมงกว่ากลับมาบอกว่าได้10กว่าโลได้12 13โลโอ้ยก็ยังทนไปอยู่เนาะนอนก็บ่ได้นอนเมิดคืนแถมฝนตกอีกมักพี่น้อง เราอายุหลายแล้วเด้เรา61แล้ว แต่ว่าเรามักแลนจ้ะ เรามักแลนเราไปมาราธอนช่วงนี้เราก็บ่ได้ไปแล้วเราว่าอันไปก็เฮ็ดไป ไปล่าสุดของเราเรามีเป้าหมายได้100กิโลเราก็เลยไป พอเราไปเสร็จแล้วเราก็ อู้100กิโลตอนนั้นตอนที่เราแล่นเราว่า12 13ชั่วโมงจนว่าขี้ <laughs> แตกเหี่ยวหยอดตอนนี้เราก็ไปแค่ว่าแล่นแบบไปแล่นจ็อกกิ้งอะนะแล่นแบบบ่ได้แล่นใส่ความเร็วแล่นแบบเพื่อร่างกายแข็งแรงซื่อๆนะเพราะว่าเราว่าคันเราได้ไปเดินป่าหรือว่าไปแล่นหรือไปนำหมู่สมองเราสิปลอดโปร่งกลับมานี่เราสินอน จาก เราไป6 โมงเช้าเรากลับมา7 โมงกว่าเราก็อาบน้ำแล้วก็นอนอยู่โซฟาจ้ะเบิ่งโทรทัศน์อยู่นั่นเลยว่า เราก็บ่ปลุกผึ้งเด้จนผึ้งตื่น4 โมงตื่นมาเพิ่นก็ ถามว่าหิวข้าวบ่เราเลยว่าเออกำลังตื่นคือกันหิวข้าวเพิ่นก็เลยว่าสิมาผัดเปรี้ยวหวานให้กินจ้ะบ่มีหยังจ้ะ มื้อนี้ก็มา <laughs> เว้าให้ฟังเรื่องตลกตลกเนี่ยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ผึ้งสิอยากขอบคุณสุกูสุคนเด้อจ้ะสุกูสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ในช่วง2-3อาทิตย์นี้ที่ว่าผึ้งได้อัพ คลิปลงกะตอนนี้ก็มียอดคนติดตาม800แล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเพิ่งเคยเฮ็ดมาก่อนแล้วตอนปีหนึ่งจ้ะแล้วผึ้งก็หยุดลงไปหยุดลงคลิปไปแล้วผึ้ง เขาก็เลย ตัดข้อมูลเก่าเนาะก็บ่เป็นหยังจ้ะ เริ่มใหม่ก็ได้ช้าแน่ก็บ่เป็นหยังขอแต่ได้ผ่านจ้ะช่วงนี้ก็ขอแค่ มี คนเบิ่งเรื่อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันจ้ะสิผ่านมื้อใดก็ช่างมันเนาะขอบคุณจ้าขอบคุณสุกูสุคนขอบคุณสุกกำลังใจเด้อจ้า ขอให้เป็นวันที่ดีจ้ามื้อนี้ บ๊ายบายจ้า วันอาทิตย์มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์บ่เออวันอาทิตย์วันอาทิตย์19วันอาทิตย์ที่19 10 โมง10 โมงกว่าแล้วจ้าพี่น้อง จ้าบ๊ายบายจ้า